จีมิน BTS ติดอันดับ 23 ในฐานะบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดบน Instagram สวัสดีทุกคนค่ะสดๆร้อนๆเลยนะคะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงหนุ่ม BTS ทั้ง7คนนะคะ ได้เปิดบัญชี Instagram ส่วนตัว หลังจากที่พวกเขานะคะมีบัญชี Twitter อย่างเป็นทางการมานาน บัญชี Twitter อย่างเป็นทางการนะคะที่มีชื่อว่าบังทันซยอนดันเป็นภาษาเกาหลี ก่อนหน้านี้นะคะหนุ่มๆมีโซเชียลมีเดียไว้คอยสื่อสารกับแฟนคลับนะคะอย่างแอป Weverse Twitter V App ระหว่างที่พวกเขาได้มีบัญชี IG ส่วนตัวนะคะหนุ่มๆต่างก็ขยันมาโพสต์ ใครๆก็สามารถเปิดบัญชี IG ส่วนตัวได้ มีแอปพลิเคชัน มีโซเชียลมีเดียเป็นของตนเอง ก็หลังจากที่มี account นะคะหนุ่มๆก็ได้สร้างสถิติในหลายๆเรื่องจีมิน BTS นะคะเดบิวต์ที่อันดับที่ 23 ในฐานะบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดค่ะบน IG จีมินนะคะกำลังแสดงอิทธิพลและความนิยมทั่วโลกค่ะบน Instagram ไม่เพียงกี่วันนะคะหลังจากที่ได้เข้าร่วมแพลตฟอร์ม ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะจีมินมีผู้ติดตามบน IG ประมาณ 22 กว่าล้านคน สร้างสถิติบุคคลที่มีการติดตามมากที่สุดค่ะเป็นอันดับที่ 3 บนแพลตฟอร์มนี้ใน 24 ชั่วโมงแรก แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับจีมินนะคะ 66.1 ล้านโพสต์ทำให้เป็นแฮชแท็กส่วนบุคคลนะคะที่มีคนใช้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของแพลตฟอร์มนี้ ในวันที่ 9 ธันวาคมนะคะบัญชีของเขาที่มีชื่อว่า J.M นะคะจีมินอยู่ในอันดับที่ 23 ของบุคคลที่มีอิทธิพลนะคะ 1,000 อันดับแรกบน Instagram โดย Hi Auditor นะคะเป็นแพลตฟอร์มตรวจสอบความถูกต้องได้รับคะแนนที่ดีที่สุดทำให้เขานะคะอยู่ในอันดับที่สูงที่สุดในการจัดอันดับสมาชิก BTS และ K-POP นะคะไอดอลชายการวิเคราะห์ Instagram นะคะของจิมินแสดงให้เห็นว่าขนาดผู้ชมของเขาอยู่ที่ 22 กว่าล้านคนนะคะมีอัตราการมีส่วนร่วมกว่า 63.9% Hi Auditor นะคะเป็นแพลตฟอร์มตรวจสอบความถูกต้องของบัญชี Instagram ที่ขับเคลื่อนด้วย AI นะคะเน้นไปที่การบริการที่น่าเชื่อถือได้ ช่วยให้แบรนด์นะคะตรวจสอบบัญชีของ Instagram Influencer สำหรับความถูกต้องนะคะของบัญชีเพื่อตรวจสอบบัญชีปลอมนะคะให้การวิเคราะห์ที่แม่นยำนะคะโดยการรวบรวมข้อมูล การตรวจสอบที่มีคุณภาพนะคะของผู้ชม และการจัดอันดับของผู้ที่มีอิทธิพล ก็จะได้เห็นว่ากลุ่มแฟนๆนะคะก็จะได้เห็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของพวกเขามากยิ่งขึ้น ตามที่ member นะคะแต่ละคนได้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะ หลังจากที่คอนเสิร์ต BTS Permission to Dance นะคะได้เสร็จสิ้นลงทางต้นสังกัด Big Hit Music ค่ะได้ออกมาประกาศว่าทางวงนะคะจะหยุดพักเพื่อเติมพลังให้ member BTS นะคะได้พักผ่อนใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเป็นครั้งที่ 2 นะคะนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมในปี 2019 ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ